เฮ้ยใจเย็นนะ โอเคผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ตอนนี้กับผมซีพิการ104นะครับ ตอนนี้ก็เป็นไมค์ใหม่โอเคไหมไมค์ใหม่เสียงก็จะเปลี่ยนนิดนึงนะ โอเค ก็ตอนนี้อยู่ใน Minecraft ใน part ที่ 3 นะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเราถึงเพชรเต็มชุดขนาดนี้ เดี๋ยวเราจะเล่า story ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เริ่มจากเลย 1 นะครับ เราใน part ที่ 3 เนี่ย เราไปขุดแร่หามงหาเหมืองหาถ้ำใน part ที่ 4 เราทำฟาร์มอ้อยตรงนั้น โอเคไหมเราทำฟาร์มอ้อย และใน part ที่ 5 เนี่ย เรากลับไปเคลียร์ คือตอนแรกอ่ะผมอ่ะ mark จุดเอาไว้ อ่ะ mark เอาไว้นะ mark จุดนะ คือแล้วผมก็ไปเคลียร์ คือ part ที่ 5 เนี่ยผมไปเคลียร์เพชรที่ผมดองเอาไว้ทั้งหมด โอเคไหม แล้ว part ที่ 6 เนี่ยผมก็ได้ทำการสร้าง iron ฟาร์ม iron golem แล้วก็สูญเสียไปเพราะว่าฟาร์มมันเหมือนจะผิดพลาด เพราะว่าข้างล่างเนี่ยมันเหมือนจะมีรูอะไรสักอย่างหนึ่งทำให้ iron golem เนี่ยไม่สามารถที่จะเกิดได้นั่นเอง โอเคไหม โอเคเล่าเสร็จละประวัติเนี่ยทั้งหมด ก็ต้องขอจริงๆนะครับทุกคนที่ผมไม่สามารถที่จะเอาคลิปให้มาได้เพราะว่าคลิปเนี่ยมันมีเสียงรบกวนจากข้างนอกนะครับ ซึ่งพอหนึ่งเลยพ่อเปิดหนังจีนแบบคือมันจะมี spoil จีนนะมันเปิดแต่พี่ใหญ่กัน spoil จีนนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้พอรายการนะ ก็ไม่รู้ว่าเสียงมันจะเป็นแบบอึกอึกอักอักจะแน่นไหมจมน้ำไหมแต่ว่าใหม่เนี่ยซึ่งซื้อมาใหม่สดๆเลยก็เป็นรุ่นใหม่สดๆของแฟนเทคเนี่ยก็เป็นรุ่นHG 30นะฮะนี่ก็เป็นชื่อรุ่นนั่นเองนะฮะก็เพิ่งซื้อมาใหม่อะไรโอเคก็ใน part นี้เนี่ยเราจะไปNether กันใช่จะไป Nether กันนะ ที่ไป Nether จริงๆอ่ะเพราะว่าเราเนี่ยไปสำรวจมาแล้วนะครับมันเราไปเจอ เขาเรียกว่านะปราสาท นะ โอ้ยมันนึงตอบแชทก่อน ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะโอเคก็ โอเคใจเย็นใจเย็นก่อนจะพูดอะไรวะก็จริงๆเนี่ยอะไรเอาจริงผมอะไม่ได้อยากจะมาทำใน Nether หรอกแต่ว่ามันไม่มี content จะคิดแล้วอะเข้าใจไหมเดี๋ยวผมกลับไปก่อนขออนุญาตกลับไปก่อนแป๊บนึงนะครับเพราะว่าเราจะไปเอาขวานกันเพราะว่าอยากได้ไม้สีแดงมากโอเคไหม อะไรอะมันเกิดอะไรขึ้นครับ มันบอกอะไรอะคือผมแปลไม่ออกนะคือผมโง่โง่อิงมากครับผม ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปเอาข้างบนกันก่อนนะเหมือนมันจะมีขวานอยู่นะครับก็ขวาน enchant มาดีมากนะ แต่ก็เสียดายคลิปจริงๆนะคือผมถ่ายรวดเดียวภายในวันเดียวไงแล้วมันก็แบบผมก็เช็คมาแล้วแหละตอนแรกอะว่าแบบ มันคงไม่มีเสียง spoil จีนหรอกสรุปมันก็มีนะฮะอันนี้ก็ต้องขออภัยจริงๆแล้วเราก็ต้องลบเพราะว่ามันแบบ เสียงมันเข้าดังมากอะทุกคนอันนี้ต้องขออภัยจริงๆแล้วก็ขอทุกคนทนดูไปนะฮะ ฮะ อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น What the fuck โอเคไม่เป็นไรน่าจะเป็นอัปเดตใหม่อะไรมั้งหรือไม่ก็เกิดอาการบั๊ก แปลกๆอะนะ โอเคปะ ขออนุญาตก่อนเลยเอ้ยไม่เอาดีกว่าปล่อยก่อนไปก่อนเดี๋ยวเราไปเช็คแล้วก็ไปสำรวจ เขาเรียกว่านะปราสาท Nether เขาเรียกว่าอะไรครับ อะไร อะไร ก็เดี๋ยวเราไปสำรวจปราสาท Nether กัน น่าจะ Nether Fortress ป่ะ น่าจะ Nether Fortress แหละนะครับป่ะ เราลงกันดีกว่า คืออันจริงๆอ่ะกะว่า part เนี้ยเราจะไปหาอย่างอื่นทำแต่ว่าอยู่ๆนั่งคิดว่าแบบเอ๊ะเราจะทำอะไรดีวะเพราะว่าเราไม่มีอะไรให้ทำเลยนะตอนเนี้ยเราก็เลยแบบว่าโอเค เราไปทำไอ้นี่กันดีกว่าไปลง Nether Fortress เพราะว่ามันใกล้กันมากนะมันใกล้แบบใกล้มาก แล้วก็มีไอหัวกะโหลกพวกนั้นด้วยแล้วก็ enchant ของดาบมันเนี่ยคือดีมากคือครบครันมากครับผม ไม่มีอันไหนที่จะ ทำให้ดาบของเราเนี่ยสูญสิ้นได้เลยนะครับแล้วก็เพราะว่ามันเป็นแบบ enchant ที่แบบดีที่สุดละ the best เลยนะฮะโอ้โหแต่แบบทุกคนแบบไม่ได้ดูตอนที่เรา enchant นะฮะคือเสียดายมากแล้วทุกคนอาจจะคิดว่าเอ้ยโกงเปล่าโกงเปล่ามันไม่ได้โกงจริงนะครับคือมันแบบมันพลาดจริงๆอ่ะ อุ้ยจะตายไหมเนี่ยโอ้โห มาดิ แต่มันดูหัวใจไม่ออกจริงครับทุกคน ผมรู้สึกว่าไมค์มันอู้ๆยังไงก็ไม่รู้นะแต่ว่าเสียงปกติอะน่าจะฟังแบบปกติเอ้ยกับต้นตก โอเคไม่เป็นไร แล้วก็คลิปเนี้ยไม่มีเสียงรบกวนแล้วนะครับเพราะว่าคุณพ่อเราเนี่ย ไปทำอย่างอื่นนะฮะแล้วก็เราซื้อไมค์มาด้วยแหละก็ไม่รู้ว่าจะเก็บได้ดีไหมก็เดี๋ยวต้อง test กันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ กดออกไปเถอะจริงๆฮะก็ในวันนี้เนี่ยเราจะไปเอาแท่ง blaze กันใช่เราจะเอาแท่ง blaze แล้วก็ ไป ลง เอาแท่ง blaze แล้วก็ไป ตบมังกรนะฮะ ใช่ปะเหมือนจะใช้เป็นแบบแท่ง blaze แล้วก็ไปแปรรูปเป็นเหมือนเป็นลูกไฟ นะฮะอุ๊ยโอ้โหอันนี้ต้องเก็บจริงไม่เก็บไม่ได้ฮะไม่เก็บไม่ได้ เพราะเอาไว้ทำยานะนี้ เดี๋ยวไปหาจุดแท่ง blaze ก่อนนะไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่ถ้ามีก็ดี มันอยู่ตรงไหนนะ เราได้ mark ทางขึ้นหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย อย่าบอกนะว่าเราไม่ได้ mark ทางขึ้นเอาไว้อะทางไหนวะที่เรากลับมา ชิปหายละอ๋อ อ๋อ อ๋อ มี fortress อีกจุดหนึ่งเหรอหรือว่ามันเชื่อมต่อกันอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ชิบหายแล้วแต่ทางขึ้นเราเหมือนจะเป็นทางนั้นปะ โอเคทางนี้แหละปึ๊บกดซัดไปก่อนคือขี้เกียจตั้งชื่อนะก็ตั้งมั่วๆไปก่อน ไปครับเดี๋ยวเราวิ่งตรงไปเลยแล้วก็หันซ้ายนะคืออันนี้ยังไม่ได้มาเช็คเลยนะแค่แบบว่ามอง map แล้ว <gasps> เจอแล้ว my gosh มาไวมากครับทุกคนโอ้ย ทำไมทำไมทำไม โอ้ย ก็เดี๋ยวนั่งฟาร์มแท่ง blaze ตรงนี้ก่อนแหละนะครับ เดี๋ยวหาอะไรทิ้งก่อน โอเคแท่ง blaze เราได้มา4อันแล้วนะ เฮ้ยก็ถือว่าเดินไวเดินเกมไวอยู่นะแล้วก็รอมัน spawn ไปแบบนี้แหละแล้วก็นั่งเคลียร์ไปเรื่อยๆเลย แต่ก็ต้องขอโทษอีกทีหนึ่งนะครับ ที่ไม่ได้ เก็บคลิปเอาไว้ให้นะครับ คือมันน่าเสียดายจริงนะ คือเราทำเกมดีมาก แล้วก็พูดแบบดีมาก คือคลิปก็มีเนื้อหาค่อนข้างเยอะนะ ก็เสียดายเหมือนกันที่เราแบบว่าไม่ได้ลง แต่ว่าคลิปก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่ามันมีเสียงรบกวนเยอะมาก ก็ ไม่ได้ลงนะครับ มันก็ไม่ได้ลง คือผมก็ต้อง test ด้วยแหละ คือผมเห็นในคลิปเรียว เรียนเรียวอะไรสักอย่างหนึ่ง ซึ่ง ก็บอกว่าเนี่ยถ้าเอา Nether เนี่ย Nether นี้ไปผสมกันมันก็จะกลายเป็นบล็อกทองใช่ไหมเอ้ย ชิบหายละ โอ้โห แล้วก็เด่นไปขนาดนั้น โอ้พี่เอ้ย ผมจะคิวพี่ยังไงล่ะ ชิบหาย บัดซบจริงๆ เราทำไงดีครับทุกคนทีเนี้ย เราก็ต้องรออีกตัวหนึ่งเกิดใช่ป่ะ งั้นเราจะไม่เสียเวลาตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปทางอื่นกันก่อน เพราะว่าเราจะต้องสำรวจสักนิดสักหน่อยเนาะ แต่ถ้าเราได้หัวไอ้พวกอะไรนะ เฮ้ย ตรงนี้ก็มีเกิดนะ งั้นตีติดชิดไปเลย เฮ้ย อะโถเอ้ย โอเค คือเขาเรียกว่าอะไร Wither Skeleton อะนะฮะ ซึ่งถ้าเราได้3หัวก่อนเนี่ย เราก็คงจะไปบวกกับ Wither Skeleton เลยนะฮะ เพราะว่ามันมีวิธีสู้ของมันอยู่ ซึ่งเราอาจจะได้คลิปนี้แหละจริงๆ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าก็น่าจะได้แหละ ถ้าแบบมันเกิดกันเยอะนะ ถ้ามันเกิดกันเยอะ เพราะว่าเรามี looting 3 looting 3 ก็จะช่วยในเรื่องของการ drop ที่เยอะขึ้นนะ ถ้าเราได้อะนะ มาครับ ได้เวลาบวก เอาโยก โยกไปเลย เดินดีๆครับ อ๊บ โอเค ซึ่งเราต้องตีมันไปทางที่เราสามารถที่จะ อุ้ย มาจากไหนวะ มาจากไหนอ่ะ อ๋อ มาจากตรงนี้นี่เอง แหม เนี่ยจริงๆ คนเรา เฮ้ย ตรงนั้นก็มีเหมือนกันเหรอ โห งานยากแล้วทีนี้ไปดีกว่า ไปเลยครับ หนีเลย อะไรอะ อะไร ลงก่อนครับ เดี๋ยวเราไปอีกทางหนึ่ง เหมือนอีกทางหนึ่ง ไม่ อีกทางหนึ่งอยู่ไหนวะ เราเดินมาทางนี้ใช่ไหม อ๋อ ใช่ เราเดินมาทางนี้ อ๋อ ต้องใช้อันนี้ขุดเนาะ ไม่เป็นไร เข้าใจได้ เฮ้ย เอ็งขี่หมูได้ไง โอ้ my gosh เกิดจากทางไหนกันบ้างครับ ยังไง เฮ้ย มาจาก โอ้โห มาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห มาไม่สู้ไม่เสียง ด้านซ้ายมี โอเค ด้านซ้ายมี พิกลินปกตินี่แหละ เราก็รอไป ซึ่งเราไม่รู้ว่าเราจะได้กี่อันนะ ได้26แล้วนะครับ ซึ่งแท่งเบสเนี่ย อุ้ย เกิดเยอะ เยอะ แต่ก็ไม่ขนาดมือเราเท่าไหร่ แท่งเบสเนี่ยก็มันเอาไปปรุงยาเนาะ ซึ่งเราก็ต้องเอาไปใช้ปรุงยา แล้วก็ อาจจะแบบมีการทำให้ NPC เนี่ยกลับมาเป็นคนปกติ โอเคฮะโอเคค่อยๆเดิน เดี๋ยวเราขุดไปเอาตรงนั้นกัน ปึ๊บแล้วก็วางอันนี้ไว้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอเค ปึ๊บ เกิดเถอะพี่เกิดเลย เฮ้ยมาแล้ว เฮ้ยอย่าลอยสิ เฮ้ย Wither Skeleton มาจากไหน My gosh มาแบบนี้อุ้ยมัน drop เร็ว เออ เอาออกออกออกเออมาทำมาดิมาดิมา My gosh เฮ้ยโอ้โหมันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอ Wither โอ้โห Wither เนี่ยครับข้อดีของ looting นะ เนี่ยเราได้มาแล้วหนึ่งอันก็ในคลิปนี้ก็อาจจะได้ตี Wither Skeleton เลยนะเออ My gosh ก็รออีกอันหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทาง Ender Dragon แล้วก็ ไปทำอะไรล่ะไปปรุงยาอีกนะแต่ว่าปรุงยาก็ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่หรอกจริงๆอะนะฮะ มา ล่วง เอาแค่นี้แหละแล้วก็เดี๋ยวไปล่า Wither Skeleton กันดีกว่านะครับเดี๋ยวมันเสียเวลาเกินไป เดี๋ยวค่อยหาชื่ออีกทีหนึ่งแล้วกันตอนนี้ถ้าใน5ตัวเนี้ยต้องได้สักตัวหนึ่งละอะ เฮ้ยได้มาแล้วอีกอันนึงโอเค ขอเถอะขอเถอะจริงๆขอเถอะมา มา เฮ้ยกูไปตีพวกมึงตอนไหนเฮ้ยไอ้เหี้ยป่วยกูจะตายห่าไหมเนี่ยโอ้ตายแล้วแม่งมากันเป็นฝูงเลย โอ้โห ก็ในตอนนี้นะครับเราได้ทำการเคลียร์ Wither Skeleton จนได้3หัวมานะครับแต่ว่าเสียงในคลิปเนี่ยครับมันก็ค่อนข้างที่จะดังมากๆนะครับเพราะว่าคุณแฟนโทรมาเราก็เลยต้อง ปิดเสียงเกมนะครับเราก็เพื่อไม่ให้มันมีเสียงรบกวนด้วยนะครับโอเคไหมโอเคก็เดี๋ยวตัดไปตอนที่เรากลับไปใน Overworld เลยละกันนะฮะ โอ้โห โอ้แต่เข้ามานี่คือแหลกเลยนะฮะแหลกเลยคือแหลกจัด เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่สักนิดสักหน่อยแล้วกัน ไปเดี๋ยวเราเข้าถ้ำของเราเลย ตอนนี้เราคือเราพร้อมแล้วไง แต่ไม่รู้ว่าจะสู้ได้ไหมนะอาหารแค่7อันเอง แต่ก็คิดว่าน่าจะไหวอะแหละอย่าเพิ่งอีโก้นะอย่าเพิ่งอีโก้เดี๋ยว ขึ้นไปก่อนดีกว่า ไปหาดูอาหารก่อนนะว่ามีไหมถ้าไม่มีก็ค่อยว่ากัน เปลี่ยนเลยครับ อาหารอยู่ตรงนี้โหเก็บคนละที่เลยสุดยอดเก็บไม่เป็นที่เป็นทาง เอาเนื้อแล้วกันนะฮะ ไปแต่เราต้องไปสู้กับ Wither Skeleton กันนะโอ้โหแต่แบบเสียดายจริงเอาตรงๆก็คือเสียดายแหละ ไอ้ part ที่เราควรได้ถ่ายมันเยอะแยะอันนี้คืออยู่ๆเรามาตี Wither Skeleton เลยไง เอ้ยมันชื่อ Wither Skeleton เหรอ มันชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะที่มันตัว3หัวผมลืมจริงๆครับทุกคน ไปเดี๋ยวลงล่างเลย ก็จริงๆก็ทำพื้นที่ไว้สำหรับขุดเพชรนั่นแหละแต่ว่าผมไม่รู้ว่าเพชรอยู่วายไหนไงก็เลยแบบเล่นๆสุ่มๆไป แต่ก็ไม่เจอสักที มันไม่เจอมันไม่ใช่วายที่เจอเพชรอะที่ผมขุดลงไปอะ แต่ว่านั่นแหละในเมื่อเราขุดมาแล้วเราก็เอาเป็นพื้นที่สำหรับต่อสู้กับ ต่อสู้กับมันอะไรแล้วกันไม่รู้มันชื่ออะไรนะเดี๋ยวมาดูตอนนี้แหละว่ามันชื่ออะไรเอาแบบชั้นต่ำที่สุดเลย ต่ำแล้วก็ต้องแคบๆด้วย อุ้ยโห มาครับหาพื้นที่ดีๆตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้วะมา โอเคมาทุกคน 1 2 3ไป ปึ๊บมันชื่ออะไรเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงแล้วกัน เดี๋ยวกินก่อน เตรียมพร้อมหน่อยเตรียมพร้อมเอ้า โอเค พร้อมยังครับ1 2 3ปึ้ม อ๋อ Wither ระวังแรงระเบิดนะฮะใจเย็นก่อนหลบก่อน มันร้องแล้วมันร้องแล้ว อุ้ย มาดิมา เฮ้ยโอ้โหแป๊บเดียวมันใกล้ตายเลยเหรอ มาดิมา โอ้โหโอ้โห โอ้โห ก็เจ็บเอาเรื่องเลยนะ เดี๋ยวกดก่อนครับ เจ็บอ่ะก็คือเจ็บเอาเรื่องแต่ว่าก็ ถามว่าชิลไหมก็ชิลนะก็ชิล แต่เราไปดูอีกทีนึงว่ามันทำอะไรได้ผมจำไม่ได้แล้วเหมือนจะเอาไว้ทำให้มันขุดไวขึ้นน่ะ ยังไงอะเดี๋ยวค่อยไปอัด เอ้ยเดี๋ยวค่อยไป cap อีกทีแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านของเราก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปดูด้วยว่าต้อง craft ยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวเตรียมตัวไปสู้กับมังกรเลยแล้วกันนะใน part หน้า โอเค ก็คืออยากให้มันเป็นหลายๆเรื่อย ไม่อยากให้มันแบบ ไม่อยากให้มันจบแค่มังกรนะฮะ ก็เราไปต่อได้เรื่อยๆเลยนะ โอเค แลกมาแล้วก็ craft เป็น Ender Pearl ใช่ปะเอ้ย Ender of Eye of Ender เออ ก็เหมือนจะต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ 3 3 6 9 12 เออ 12 ก็ใช้ 12 อัน แต่ว่าน่าจะต้อง craft เผื่อไปนิดนึง อาจจะต้อง craft เผื่อไปนิดนึง ประมาณแบบอีกสักประมาณ 2-3 อันก็ได้นะ คือทำเผื่อไว้อะนะฮะ กันมันหายอะไรเงี้ย เดี๋ยวเก็บตรงนี้ไว้ก่อน ปึ๊บปึ๊บ อันนี้เก็บมา โอเคครับผม มาเรามาดูวิธี craft กันว่ามันต้อง craft ยังไง เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้ต้องใช้เป็น obsidian นะครับ 3 ก้อน แล้วก็กระจกนะครับ 5 obsidian ไม่รู้ว่ามีไหมนะ obsidian ไม่มีนะ มีแต่กระจก obsidian ไม่มี ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวเราปั๊มเอาก็ได้ เพราะว่าหลังบ้านเรามีลาวาไว้ปั๊มใช่ไหมล่ะ โอเค คือเหมือนมันจะต้องใช้บล็อกพวกแร่ไหม มันจะต้องใช้บล็อกแร่นะครับ ในการ ขุดออก เอ้ย ในการทำให้มันมีแสงนะฮะ เดี๋ยวไปดูก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง น่าจะ craft ได้แล้วแหละนะ คิดว่าน่าจะ craft ได้แล้ว ได้แล้ว beacon นะครับ มันชื่อ beacon ไม่รู้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้างนะ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูแล้วกัน มันต้องใช้บล็อกค่อนข้างเยอะอะ ใช้เป็น บล็อกทองก่อนแล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยแล้วกัน เพราะว่าข้างบนมันว่างอยู่ มันจะต้องทำประมาณนี้ปะ เดี๋ยวประมาณนี้ อ่ะ ปึ๊บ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  ใช่ไหม แล้วก็อันนี้ใส่ เฮ้ย จริงว่ะ อ๋อ อันนี้คือช่วยในการขุดไวขึ้นนะฮะ เดี๋ยวลองใส่นี้เข้าไปดูปึ๊บ แรก อันนี้คือได้ประมาณ 10 วิเหรอ โอ้ย ไม่จำกัดเลย อุ้ย โอ้โห ไวจริง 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 โอ้ย ไวจริง ไวจริง โอเค ก็คือถ้ามันยิ่งใหญ่ มันก็จะยิ่งหนา มันก็จะยิ่งไกลขึ้นใช่ไหมระยะ น่าจะใช่ประมาณนั้นนั่นแหละนะครับ โอเค โห เดี๋ยวแคปไปก่อนเลย แคปรูปไปก่อน เพราะว่าไอ้หลาย part ที่แล้วเนี่ย เราแทบไม่ได้แคปเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้ลงด้วย โอเค งั้นก็ถ้าใครชอบนะ อย่าลืมจะกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ย เราจะไปตีมังกรกัน แล้วก็ไปเอาปีกกลับมาบ้านนะฮะ โอเค ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผม เจอกัน เจอกันครับผม บ๊ายบาย